อยากมีคนแบบไหนในชีวิต อยู่ที่คุณจะเลือกคบใคร ถ้าคุณคบคนติดยาเพียงคนเดียว เขาจะชักพาคนติดยาอีกมากมายมารู้จักคุณ ถ้าคุณคบหาผีพนันเพียงคนเดียว ผีพนันจะนำพาผีพนันคนอื่นๆ มาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณ เช่นกัน ถ้าคุณคบหาคนที่ตั้งใจทำมาหากินเพียงคนเดียว เขาจะพาพ่อค้านักธุรกิจมารู้จักคุณมากมาย และชักชวนกันไปทำมาหากิน ถ้าคุณคบหากับคนดีๆเพียงแค่คนเดียว เขาจะพาคนดีๆมารู้จักคุณมากมาย เราเลือกได้ว่าเราอยากจะมีสังคมแบบไหน มีชีวิต มีอนาคตแบบไหน และเราสามารถรู้ได้ว่าเราเป็นคนแบบไหน ก็ให้ดูคนรอบตัวเรา คนที่เราสนิท คนที่เราคบหาด้วยก็รู้ ถ้าเราดี เราจะทนคบหาพูดคุยหรือไปไหนมาไหนกับคนเลวๆไม่ได้ เช่นกัน ถ้าเราเลว คนดีๆ คนที่ดีกว่าเรา เขาก็ไม่อยากเกี่ยวข้อง ไม่อยากคบหาเรา จำไว้นะครับว่าแม่เหล็กนั้นไม่ดึงดูดกรวดทราย คนถ้าไม่ถ้าศีลไม่เสมอกัน ไม่มีความคิดเดียวกัน ไม่ชอบเรื่องเดียวกัน <coughs> ไม่ชอบเรื่องเดียวกัน มันคบกันไม่ได้ อยากรู้ว่าเราเป็นคนอย่างไร หรือใครเป็นอย่างไร ดูคนที่เขาคบ ดูคนที่เขาสนิทด้วย ไม่มีผู้หญิงดีๆที่ไหน เอาคนค้ายาทำผัวหรอก ถ้าไม่พวกเดียวกัน อยู่กันไม่ได้ ถ้าไม่พวกเดียวกัน เดี๋ยวก็ต้องจากกันไป คบกับโจร เดี๋ยวก็ได้มีเพื่อนเป็นโจรมากขึ้น คบหาเด็กแว้น เดี๋ยวก็ได้เพื่อนเป็นเด็กแว้นทั้งฝูง คบหาพ่อค้า เดี๋ยวได้มีเพื่อนเป็นพ่อค้า คบหานักธุรกิจ เดี๋ยวก็ได้มีเพื่อนเป็น เดี๋ยวก็ได้มีเพื่อนสนิทเป็นนักธุรกิจ อยากมีคนแบบไหนในชีวิต อยากเป็นคนแบบไหน อยากมีชีวิตแบบไหน เราต้องเป็นคนแบบนั้น เกิดมาทั้งที คบหาแต่กับคนดีๆ ให้เขาพาเราไปมีชีวิตดีๆเถอะ คบคนชั่วหนึ่งปีกับคบคนดีอีกหนึ่งปี เสียเวลาเท่ากัน แต่คุณภาพชีวิตนั้นต่างกัน เลือกเอาเองว่าจะเลือกคบใคร ขอบคุณที่มาของข้อมูลจากรุ่นใหญ่